คมจบให้วันนี้สรุปเรื่องราวสุดสะเทือนวงการแพทย์ เมื่อลูกสาวร้องขอความเป็นธรรม คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งถูกน้าสาวพาไปรักษาตัวด้วยวิธีการแปลกประหลาด จากพระที่ใช้การรักษาด้วยการเอาสมุนไพรฉีดเข้าไปในเส้นเลือด แถมยังไม่ให้กินยาแพทย์แผนปัจจุบันอีก สุดท้ายแล้วคุณแม่ต้องเสียชีวิตลง เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างที่ชาสรุปให้ฟังค่ะย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วเธอเล่าว่าคุณแม่เริ่มที่จะมีอาการหลงหลงลืมลืมค่ะ แม้กระทั่ง password มือถือเนี่ยก็ยังจำไม่ได้ ก็เลยพาไปหาหมอเพื่อสแกนสมอง พอทำ ซี ที สแกนแล้วก็เห็นว่ามีก้อนเนื้อเนี่ยกระจายอยู่เต็มสมองเลย เขาก็เลยให้คุณแม่ admit ทันที admit อยู่ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ เธอก็ย้ายคุณแม่มาอยู่โรงพยาบาลที่กรุงเทพจะได้ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยคุณแม่จะต้องกินยาชนิดหนึ่งค่ะเป็นยาลดสมองบวมที่แพทย์สั่งเอาไว้ว่าจะต้องกินตลอดห้ามขาดเด็ดขาด พอวันต่อมาตัวลูกสาวเองเขาก็มีธุระที่จะต้องกลับต่างจังหวัดเพื่อไปรับลูกอีกที เขาก็เลยเอาคุณแม่เนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านน้าหนึ่งวัน แล้วเธอคนนี้ก็มาทราบที่หลังว่าคุณน้าเนี่ยพาคุณแม่ไปหาหมอสมุนไพรที่จังหวัดปราจีนบุรีในวันที่หกธันวาคม ตัวลูกสาวห้ามแล้วค่ะ ว่าไม่ให้ไป แถมคุณแม่ไม่เอายาประจำตัวไปด้วยอีกพอมาถึงวันที่แปดเริ่มติดต่อคุณแม่ไม่ค่อยได้ค่ะ ตัวลูกสาวก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะแจ้งความแล้วก็เอาลง ติ๊กต็อก แล้วนะ เพราะว่าพาแม่เขาไป ฝั่งคุณน้าที่พาคุณแม่ไปก็ด่ากลับสวนมาเลยค่ะว่าโง่ ไม่รู้เหรอว่ายาของโรงพยาบาลเนี่ยมันมีสเตียรอยด์ หมอที่นี่ไม่ให้กินยาตัวนี้ จนมาถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ลูกสาวที่เป็นลูกของคุณน้าเนี่ยก็โทรมาบอกว่าตอนนี้แม่อาการทรุดหนักแล้ว กำลังพาไปโรงพยาบาล พอลูกสาวมาเห็นแบบนี้ก็ช็อกเลยค่ะ พอไปถึงก็เห็นว่าคุณแม่ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่อาการหนักมากๆ ต้องเข้า ไอ ซี ยู จนกระทั่งสุดท้ายแล้วตัวคุณแม่ก็ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับหลังจากนั้นมาค่ะ พอเธอทำใจเรื่องนี้ได้แล้วตั้งสติได้แล้ว เธอก็มาเล่าเรื่องนี้ผ่านทางช่อง ติ๊กต็อก ของเธอเองจนกลายเป็นไวรัล เป็นที่สนใจจนได้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย เหล่านักข่าวก็สืบเสาะหากันค่ะ ว่าหมอที่รักษาเนี่ยคือหมออะไรกันแน่ พอไปดูสถานที่ที่คุณน้าพาคุณแม่ของเธอไปรักษาเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นบ้านกลางป่าค่ะ ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะแต่สองสามีภรรยาเขาอ้างตัวเองว่าเขาเป็นหมอสมุนไพรค่ะ เขาบอกว่าไม่ให้กินยาจากแพทย์แผนปัจจุบันเพราะว่ามีสเตียรอยด์ พอไปดูลงพื้นที่บ้านกลางป่าปรากฏว่าไปเจอถุงบรรจุสมุนไพรจำนวนมากค่ะ มีถังน้ำหมักที่มีหนอนยั้วเยี้ยเต็มไปหมด เขาบอกว่าสามีเขาเนี่ยอาจารย์พรชัยเคยบวชเป็นพระนานกว่า สิบหก พรรษา แล้วก็มีการศึกษาเรื่องสมุนไพร ได้ทดลองรักษาแม่ของตัวเองที่คุณหมอเคยบอกว่ากำลังจะเสียชีวิตในไม่ช้า แต่ก็อยู่ต่อมาได้อีก ยี่สิบ ปี ก็เลยหาความรู้มาเรื่อยๆค่ะ กลั่นมาเป็นสมุนไพรใช้ฉีดเข้าเส้นเลือดดำ แล้วก็ต้มเป็นยาดื่ม ยอมรับว่าสิ่งนี้ไม่ได้รับการอนุญาตจากสาธารณสุข การกระทำแบบนี้ไม่สามารถขอใบอนุญาตได้ แต่เขามีเจตนาอยากจะช่วยเหลือคน ก็เลยแอบทำค่ะ จนเกิดเป็นการเล่ากันแบบปากต่อปาก ทำให้มีผู้มารักษาเยอะมากมาย นอกจากนี้นะคะ ตัวพระบุญเลิศ พระสงฆ์ที่เขาอยู่กับตัวอาจารย์พรชัยเนี่ย มีการโฟนอินผ่านรายการโหนกระแสถึงกรณีนี้ด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าคนที่ฟังสดก็น่าจะช็อกไปตามๆกันค่ะ เขาบอกว่าเขารักษาด้วยการใช้วิธีการกลั่นสมุนไพร ฉีดเข้าหลอดเลือดดำกับตัวเองมามากกว่า สองร้อย เข็มเพื่อรักษาอาการป่วยเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้เนื้องอกตุ่มไฝโตที่เคยมีอยู่ทั่วร่างกายค่ะ เขาใช้สมุนไพรเนี่ยมาแทนการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบัน โดยเริ่มจากการที่ต้มดื่มก่อน แล้วก็พัฒนามาเป็นการฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ซึ่งการฉีดเนี่ยจะได้ผลตอบสนองเร็วกว่า ถึงแม้ว่าจะมีอาการข้างเคียงอย่างการหนาวสั่นรุนแรงไปบ้าง แต่ละคนฉีดแล้วผลลัพธ์ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนหาย บางคนไม่หาย บางคนหายไปจากโลกเลยก็มี ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็ไม่สามารถระบุได้ค่ะ ว่าสาเหตุการเสียชีวิตจะมาจากการรักษาที่นี่หรือเปล่า โอ้โห ฟังแบบนี้ตกตะลึงจริงๆนะคะ ยังไงใครที่ฟังอยู่มีคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านก็ต้องเตือนภัยกันนะคะ ว่าอย่าไปหาทำหาลองอะไรแบบนี้เลย